Talkie Talkie มาสนุกไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talkie Talkie กับพิธีกรคนสวย สุดเซ็กซี่ คนดีคนเดิม วานี่รูบี้เองค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ไอดอลหน้าใหม่ไฟแรงจากอเมริกา ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
Hi! One, two, three. We are Saja Girl.
ค่ะยินดีต้อนรับและก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากเลยค่ะ ช่วยแนะนำตัวทีละคนหน่อยได้ไหมคะ
Please introduce yourself one by one.
สวัสดีค่ะ นานะค่ะ
สวัสดีค่ะโนอาค่ะ สวัสดีค่ะเลียค่ะ
ค่ะก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนน่ารักแล้วก็สวยกันมากเลยค่ะ
Nice to meet you all. You are so cute and beautiful.
รู้สึกอย่างไรที่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการคะ
How do you feel about your official debut?
It feels unreal. I dream of this day for so long. And now that it's here, I just want to give my best and lead our team with strength.
น้องโนอาบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนฝันเลยครับ โนอาฝันถึงวันนี้มานานมาก และตอนนี้ก็มาถึงแล้ว โนอาแค่อยากจะทำให้ดีที่สุด และนำทีมของเขาด้วยพลังที่แข็งแกร่งครับ
I'm so excited. It's like a dream come true. I can't wait to show the world what Saja Girl can do.
น้องลีอาบอกว่าเธอตื่นเต้นมากครับ เหมือนฝันที่เป็นจริงเลย เธอแทบรอไม่ไหวแล้วที่ทำให้โลกเห็นว่าซาจาเกิลทำอะไรได้บ้าง
I feel so grateful to be able to stand on stage with my members and meet our pride. It's the most precious moment for me.
น้องนานะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ การได้ยืนบนเวทีร่วมกับสมาชิกและพบกับไพของพวกเขา มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเธอเลยครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีที่ได้เดบิวต์ด้วยนะคะ มีคอนเซปต์หลักของวงว่าอะไรคะ
Congratulations on your debut. What's the group's main concept?
Our concept is power and truth. We want to be like lions that roar with courage, but also idols who stay true to ourselves and our fans.
น้องโนอาบอกว่าคอนเซปต์ของซาจาเกิลคือพลังและความจริงใจ เราอยากเป็นเหมือนสิงโตที่คำรามอย่างกล้าหาญ และก็อยากให้แฟนๆเห็นความจริงใจของพวกเราเสมอครับ
โอ้โห เท่กันมากเลยค่ะ แล้วมีชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการหรือยังคะ
Wow, so cool! Do you have an official fan club name yet?
Yes, our fans are called Pride. Just like a pride of lion, they are our strength and family, and of course, they are also our pride.
มีแล้วครับ แฟนคลับของพวกเราชื่อว่า Pride เพราะว่าคำว่า Pride หมายถึงฝูงสิงโตและความภาคภูมิใจ แฟนๆ คือฝูงสิงโตที่คอยอยู่ข้างพวกเราเสมอ
ว้าว ชื่อน่ารักกันมากเลยค่ะ เพลงเดบิวต์ของพวกคุณพูดถึงอะไรเหรอคะ
Wow, all of those names are so cute. What did your debut song say?
Our debut track is called Roll My Truth. It's about standing up for yourself, not being afraid of what others say, out roaring out your own truth with confidence.
เพลงเดบิวต์ของพวกเขาชื่อว่า Roar My Truth ครับ เนื้อหาพูดถึงความกล้าที่จะยืนเป็นตัวเอง ไม่ต้องกลัวเสียงจากคนอื่น แค่คำรามออกมาจากความจริงของหัวใจครับ
ได้ยินแล้วทำเอาอยากฟังตอนนี้เลยค่ะ มีรุ่นพี่วงไหนที่เป็นแรงบันดาลใจในการเดบิวต์ไหมคะ
It makes me want to listen to it now. Did any of your seniors in any group inspire you to debut?
For me, it's Blackpink. They show the world how powerful and shining women can be.
สำหรับโนอาคือรุ่นพี่แบล็คพิงค์ครับ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงก็สามารถแข็งแกร่งและเปล่งประกายได้ทั่วโลก
I would say ITZY. I really admire their energy and how they spread confidence to their fans.
ส่วนสำหรับลีอาครับก็คือ ITZY เพราะชอบพลังและการส่งต่อความมั่นใจให้กับแฟนๆครับ
I look up to Twice. They prove that sincerity and brightness can always reach people's hearts.
สำหรับนานะชอบ ทไวซ์ ครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถแสดงให้เห็นว่าความสดใสและจริงใจสามารถเข้าถึงหัวใจแฟนๆได้เสมอครับ
โห คำตอบของแต่ละคนสามารถเป็นไอคอนแบบนั้นได้อย่างแน่นอนค่ะ
Wow, your answers could definitely be icons like that.
อยากบอกอะไรกับแฟนๆ ที่เริ่มติดตามพวกคุณตั้งแต่วันแรก และช่วยฝากผลงานช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
What would you like to say to your fans who've been following you since day one?
Thank you so much for being with us from the very beginning. We will keep going for our pride.
นาน่าบอกว่าเธอรู้สึกขอบคุณจริงๆครับ ที่อยู่กับพวกเราในก้าวแรกวันนี้ เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อ Pride ทุกคนครับ
Please check out our debut single, Roar My Truth. Let's have fun and roar together.
ลีอาบอกว่าฝากเพลงเดบิวต์ Roar My Truth ด้วยนะครับ มาสนุกและคำรามไปด้วยกันครับ
Don't forget to follow us on our official channels YouTube, Instagram, and TikTok at Saja Girl Official. We'll meet you on stage soon.
โนอาบอกว่าอย่าลืมติดตามพวกเราผ่านช่องทางหลักๆ ทั้ง YouTube Instagram และ TikTok ของ Saja Girl Official แล้วเจอกันบนเวทีนะครับ
ค่ะแล้วทุกคนอย่าลืมไปติดตามแล้วก็ฟังเพลงของ Saja Girl กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Oh, oh, Run my truth, I'm breaking through. Shine so bright, nothing they can do. Run my truth.